รู้หรือไม่ แม่มดตนที่อยู่ที่หน้าจอเราเนี่ย เป็นตัวละครที่คนดูรู้จักและไม่รู้จักนะคะทำไมเราถึงพูดแบบนั้นเหรอคะ ทุกคนสังเกตไหม ว่าที่หน้าจอของเราเนี่ย อันนี้เป็นภาพจาก Madoka Magica Portable นะคะ ทุกคนสังเกตไหม ว่าตัวแม่มดเนี่ย มีรูปร่างเป็นสมอง แล้วก็มีฟองอากาศอยู่ในนั้น แต่ข้างหลังคืออะไรทุกคน คุ้นๆไหมติ๊กตอกติ๊กตอกข้างหลังเป็นแผ่นฟิล์ม มารรับใช้ของแม่มดตนนี้นะคะ ที่คอเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาคล้ายคิวเบมากเลย แต่ตั้งแต่คอลงไปเนี่ยเป็นรูปร่างของอะไรก็ไม่รู้นะคะ โดยแม่มดตนนี้นะคะโฮมุระเนี่ยก็เคยเผชิญหน้าแล้ว ในเกม Madoka Magica Slot นะคะ แล้วก็ในภาคที่เป็น Madoka Magica เกม Portable เนี่ย มาโดกะก็เป็นคนปราบแม่มดตนนี้ด้วยนะคะ แต่ว่า เอ๊ะทำไมมันถึงมีหลายจุดที่คนดูดูแล้วรู้สึกว่าคุ้นมากเลยนะ อีกทั้งคิวเบนะคะยังบอกอีกว่าแม่มดตนนี้เนี่ยที่เขาสามารถมีพลังแข็งแกร่งมากขนาดนี้ได้นะคะ ก็เพราะว่าการย้อนเวลาของโฮมุระนั่นเองก็แปลว่า เอ๊ะ คนนี้เป็นคนแรกหรือเปล่านะ ที่โฮมุระทำให้เขามีพลังที่แข็งแกร่งก่อนมาโดกะ เพียงแต่โฮมุระเนี่ยแค่ไม่รู้ตัวเท่านั้นเองค่ะทุกคน จริงๆเราว่าไม่ต้องเฉลยทุกคนก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วนะคะ ภาพฟิล์มชัดซะขนาดนั้น เป็นน้องอากิมาบายุนั่นเองค่ะทุกคน และความตลกร้ายของทุกๆ route ก็คือ อาจจะต้องเป็นโฮมุระไม่ก็มาโดกะ หรืออาจจะเป็นคนอื่นๆใน Holy Quintet นะคะ ที่เข้ามาฆ่า แม่มดที่ชื่อว่า Itzil นั่นเองค่ะทุกคน อีกทั้งคิวเบนะคะ ยังเคยพูดเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่พูดอะไรตอนที่ฆ่าแม่มดนี้เลยล่ะ จริงๆโฮมุระเขาพูดนะคะ แต่พูดเหมือนประมาณว่าเอานี่ไปกินซะนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยไม่ได้พูดแบบพูดเยอะ ซึ่งปกติเราก็ว่าโฮมุระก็ไม่น่าจะใช่คนที่พูดเยอะอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่โฮมุระตอบคิวเบมานะคะทำให้คนดูเนี่ยสงสัยมากเลยว่า ฉันไม่อยากพูดหรอก เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเด็กคนนั้นเนี่ยก็ต้องแอบฟังอยู่ที่ไหนสักแห่งอยู่แล้วไม่ใช่หรอสำหรับวันนี้นะคะ ช่อง sn_esuen เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า